สัปดาห์ที่แล้วโซเฟียเข้าร่วมงานเต้นรำสวมหน้ากากของเมืองที่ทุกคนต่างตั้งตารอเธอเลือกที่จะอวดสร้อยคอเพชรวินเทจของแม่แต่ระหว่างงานนั้นเธอสังเกตเห็นว่าสร้อยคอของเธอหายไปเธอจึงโทรหาเจ้าหน้าที่สืบสวนเอกชนทันทีและขอให้เขานำสร้อยคอเพชรของเธอกลับมาไม่ว่าเธอจะต้องจ่ายราคาเท่าไหร่ก็ตามเจ้าหน้าที่สืบสวนได้รวบรวมผู้ต้องสงสัยได้สามคนในเวลาอันรวดเร็ว จอห์นซึ่งสวมหน้ากากสีแดงอ้างว่าเขาเต้นรำในห้องบอลลูนตลอดทั้งคืน เคทผู้ใส่หน้ากากสีน้ำเงินบอกว่าเธอใช้เวลาส่วนใหญ่ตอนเย็นอยู่ในสวน เบียนก้าซึ่งสวมหน้ากากสีเขียวยืนยันว่าเธออยู่ในห้องน้ำตอนที่เกิดการโจรกรรม เจคที่สวมหน้ากากสีเงินบอกว่าเขาเพิ่งสังเกตเห็นว่าสร้อยคอของโซเฟียหายไปหลังจากเขากลับมาจากบาร์ เจ้าหน้าที่สืบสวนทราบทันทีว่าใครเป็นคนโกหกและได้สร้อยคอเพชรคืนมาคุณช่วยหาคำตอบได้ไหม เจครู้ได้ยังไงว่าสร้อยคอหายไปเมื่อไหร่ต้องเป็นเขาแน่ๆอีกอย่างลองดูที่กระเป๋าของเขาสิดูเหมือนว่าจะมีวัตถุทรงสามเหลี่ยมอยู่ในนั้นใช่ไหม ลุกเป็นนักผจญภัยและในการเดินทางครั้งล่าสุดเขาได้เดินทางไปกัมพูชาที่นั่นเขาได้ไปพบ แผนที่ขุมทรัพย์โบราณแผนที่นำเขาไปสู่เกาะห่างไกลที่กล่าวกันว่ามีสมบัติในตำนานซ่อนอยู่แต่ตำแหน่งของสมบัติได้รับการปกป้องด้วยชุดสัญลักษณ์ลึกลับลองดูข้อความเข้ารหัสที่ปรากฏขึ้นและช่วยลุกคิดรูปแบบรหัสที่จะนำเข้าไปสู่ขุมทรัพย์ได้ไหม ยากใช่ไหมล่ะกุญแจสำคัญในการตอบคำถามนี้คือการสังเกตรูปแบบหากคุณเชื่อมโยงสัญลักษณ์แต่ละตัวกับตัวเลขคุณจะพบว่าแต่ละสัญลักษณ์แสดงถึงตัวเลข หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า และ หก ตัวอย่างเช่นรูปร่างที่เป็นทรงเพชรนั้นเป็นตัวเลขสองอย่างชัดเจนในขณะที่รูปสี่เหลี่ยมจัตุรัสนั้นเป็นตัวเลขสี่เมื่อลุกเชื่อมโยงได้แล้วเขาก็จัดเรียงสัญลักษณ์ใหม่ตามลำดับและปลดล็อกเบาะแสที่นำเขาไปสู่สมบัติได้ ในหนึ่งในหอศิลป์ที่แพงที่สุดแห่งหนึ่งของเชลซีภาพวาดอันทรงคุณค่าได้หายไปเจ้าของหอศิลป์ได้เรียกนักสืบทอมสันซึ่งเป็นนักสืบผู้มีประสบการณ์ให้มาคลี่คลายคดีนักสืบรวบรวมผู้ต้องสงสัยได้สี่คนเจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัยกล่าวว่าเขากำลังเดินตรวจตราบริเวณโดยรอบระหว่างที่เกิดการโจรกรรมและเขารับประกันว่าไม่มีบุคคลใดเข้าหรือออกจากหอศิลป์ภัณฑารักษ์กล่าวว่าเขากำลังจัดนิทรรศการครั้งต่อไปในปีกอื่นของหอศิลป์พนักงานต้อนรับกล่าวว่าเธอกำลังคุยโทรศัพท์สำคัญที่แผนกต้อนรับและภารโรงอธิบายว่าขณะนั้นเขากำลังทำความสะอาดห้องน้ำและไม่สังเกตเห็นสิ่งผิดปกติใดๆคุณบอกได้ไหมว่าใครเป็นคนทำ ชัดเจนว่าเป็นคนใน แต่หลังจากพิจารณาอย่างรอบคอบแล้ว นักสืบกลับกล่าวโทษเจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัย หากใครก็ตามพยายามวิ่งหนีไปพร้อมกับภาพวาด เขาคงต้องเห็นมันแล้ว ซึ่งทำให้เขากลายเป็นผู้ต้องสงสัยที่ดูมีน้ำหนักที่สุด สัปดาห์นี้เอมิลี่ได้รับจดหมายพิเศษ เธอได้รับกล่องเครื่องประดับที่สวยงามจากคุณย่าของเธอ นับเป็นสมบัติล้ำค่าของครอบครัว ที่เธอควรจะส่งต่อให้ลูกหลานเช่นกัน ปัญหาเดียวคือกล่องนั้นถูกล็อก และเอมิลี่ไม่มีกุญแจเบาะแสเดียวที่เธอมีคือปริศนาที่บอกเป็นนัยถึงตำแหน่งของกุญแจ ปริศนาอ่านว่า ในหัวใจของต้นไม้ครอบครัวของเรา ที่กิ่งก้านพันกันด้วยความยินดี ผู้พิทักษ์ไม่ซ่อนกุญแจไว้ ปลดล็อกสมบัติเพื่อให้คุณได้เห็น ลองดูภาพนี้สิ คุณนึกออกไหมว่าปริศนานี้หมายถึงอะไรนั่นแหละตรงนั้น ตรงกลางโต๊ะมีประติมากรรมไม้แกะสลัก ข้างในมีช่องลับที่ใส่กุญแจไว้ เยี่ยมไปเลยที่หาสิ่งนี้เจอได้ อาเลนเป็นคนชอบไขปริศนา และได้รับโทรศัพท์ที่พูดถึงเรื่องผีๆที่เกิดขึ้นในโรงพยาบาลร้างของเมือง เพื่อนบ้านบ่นว่าได้ยินเสียงกรีดร้อง และมีคนบอกด้วยว่าเห็นผีในชุดแต่งงาน เนื่องจากอาลันไม่เชื่อในเรื่องเหนือธรรมชาติ เขาจึงไปตรวจสอบข้างใน เขาตามเสียงไปจนถึงห้องใต้หลังคา สิ่งแรกที่เขาพบคือลำโพงเล่นเพลงที่พังแล้ว ซึ่งเล่นเพลงเก่าซ้ำๆกัน จากนั้นเขาก็เห็นชุดแต่งงานสีขาวในตู้เสื้อผ้าเปิดอยู่ ใต้ชุดนั้นมีกระป๋องสเปรย์พ่นสี อลันรวบรวมผู้ต้องสงสัยมาสามคน และสัมภาษณ์พวกเขาเพื่อหาว่าใครกำลังพยายามหลอกคนทั้งละแวกบ้าน ทอมนักธุรกิจกล่าวว่าเขาออกนอกเมืองเพื่อเดินทางไปทำธุรกิจ แคลร์ศิลปินในท้องถิ่นกล่าวว่าเธอหวาดกลัวสถานที่ร้าง และไม่กล้าบุกเข้าไปในโรงพยาบาล แดนนี่แพทย์กล่าวว่าเขาทำงานสองกะตลอดสัปดาห์ที่ผ่านมา ลองดูผู้ต้องสงสัยเหล่านี้ คุณค้นหาเจอไหมว่าใครคือผู้กระทำความผิดนี้แคลร์นั่นเอง ขอบกางเกงของเธอมีรอยเปื้อนสีแดง เช่นเดียวกับสเปรย์พ่นสีที่อลันพบในห้องใต้หลังคา เธอคงลืมกระป๋องหนึ่งไว้ตอนที่บุกเข้าไปในโรงพยาบาล บานาบี้เป็นเจ้าหน้าที่พิทักษ์อวกาศที่ทำงานตามลำพัง เขาเดินทางไปทั่วจักรวาลในยานอวกาศของเขาเอง โดยไม่มีเพื่อนอย่างอื่นนอกจากช้างเลี้ยงของเขา เขาต้องการจะลงหลักปักฐานสักพัก และรอจนกว่าเพื่อนช้างของเขาจะโตขึ้น เพื่อที่จะเดินทางต่อไป เพื่อนของเขาต้องอาบน้ำสัปดาห์ละครั้ง ดังนั้นบานาบี้จึงต้องใช้แรงโน้มถ่วงน้อยๆ เพื่อช่วยให้ช้างของเขาทำเช่นนั้นได้ เขาเปิดระบบนำทางของยานอวกาศ และดาวเคราะห์สามดวงก็ปรากฏขึ้น ดาวเสาร์ ดาวอังคาร และดาวพฤหัสบดี คุณช่วยบานาบี้เลือกดาวเคราะห์ที่ดีที่สุดที่จะเลี้ยงช้างเป็นสัตว์เลี้ยงของเขาได้ไหม เขาควรเลือกดาวที่มีแรงโน้มถ่วงไม่แรงเกินไปใช่ไหม ดังนั้นเขาควรเลือกดาวอังคาร วิธีนี้จะช่วยให้เขาอาบน้ำช้างของเขาได้อย่างสบายใจ มีคนเติมก๊าซพิษลงในห้องทดลองของคาเรน เธอหมดสติและตื่นขึ้นมาในคุกใต้ดินเก่าๆที่น่าขนลุก ข้างในมีประตูบานใหญ่สี่บานที่เธอสามารถใช้เพื่อหลบหนี แต่หลังประตูแต่ละบานมีสิ่งมีชีวิตที่น่ากลัวมาก ประตูแรกนำไปสู่ห้องที่มีฉลามขาวหิวโหย หลายตัวกำลังว่ายน้ำอยู่ ด้านหลังประตูบานที่สองมีใยแมงมุมขนาดใหญ่หลายร้อยเส้น ประตูบานที่สามซ่อนพื้นที่ที่แมลงป่องพิษร่วงลงมาจากเพดานอยู่เรื่อยๆ และประตูบานที่สี่ซ่อนห้องที่เต็มไปด้วยสิงโตที่โกรธจัด คุณช่วยคาเรนคิดออกได้ไหมว่าเธอควรใช้ประตูบานไหนเพื่อหลบหนี เธอควรใช้ประตูที่สอง มันคงดูแย่หน่อยที่ต้องลุยใยแมงมุมมากมายขนาดนี้ แต่เอาละมันเป็นทางเลือกที่อันตรายน้อยที่สุดแล้ว คุณอยู่ในอียิปต์กำลังสำรวจสถานที่โบราณบางแห่งของประเทศ คุณถูกแยกจากกลุ่มทัวร์และพบทางเข้าไปยังพีระมิดลับ ขณะที่คุณสำรวจเขาวงกตของทางเดินใต้ดิน คุณได้พบกับห้องพิเศษ เมื่อคุณเข้าไปข้างในแล้ว คุณจะเห็นประตูใหญ่สี่บาน ซึ่งแต่ละบานมีสัญลักษณ์เฉพาะตัว บนพื้นมีกระดาษปาปิรัสที่มีข้อความว่า มีเพียงประตูเดียวเท่านั้นที่เป็นเส้นทางไปสู่สมบัติ ในขณะที่บานอื่นๆนำไปสู่อันตราย มีเพียงจิตใจที่กล้าหาญเท่านั้นที่จะเลือกสิ่งที่ถูกต้อง ธรรมชาติอันเลือนรางของกาลเวลากำลังกระทำกับคุณอยู่ในขณะนี้ ประตูแรกมีสัญลักษณ์ดาบอันทรงพลัง ประตูที่สองประดับด้วยอัญมณีแวววาว ประตูที่สามวางเครื่องชั่งน้ำหนักคู่หนึ่งจัดแสดงไว้ และประตูที่สี่นั้นมีรูปนาฬิกาทราย อินเดียนาโจนส์ คุณว่ายังไง ประตูบานไหนจะนำคุณไปสู่ขุมทรัพย์ หากต้องการค้นหาสมบัติ คุณต้องเลือกประตูที่สี่ ซึ่งเป็นประตูที่มีนาฬิกาทราย คำตอบอยู่ในกระดาษปาปิรัส เมื่อเขียนว่าธรรมชาติของเวลาอันสั้น นั่นคือสิ่งที่นาฬิกาทรายทำได้ มันแสดงให้เห็นว่าเวลาของคุณกำลังจะหมดลง แอนนาใช้เวลาสามเดือนที่ผ่านมาในการวางแผนท่องเที่ยวแบบแบกเป้ไปทั่วทวีปยุโรป เธอตื่นเต้นมากเมื่อได้ขึ้นเครื่องบินไปโรมในที่สุด ขณะที่เธอกำลังหาที่นั่งบนเครื่องบิน เธอก็สังเกตเห็นบางอย่างผิดปกติ ลองดูรูปภาพนี้สิ คุณบอกผมได้ไหมว่าเกิดอะไรขึ้น อืม ทำไมถึงมีช้างมานั่งบนที่นั่งบนเครื่องบินล่ะ นี่มันผิดปกติไปไกลเลยนะ